สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะห้องสมุดของเราเนี่ยกำลังเปิดให้ทดลองใช้ฐานข้อมูลใหม่อยู่นั่นเองก็คือฐานข้อมูล Access APN ฐานข้อมูลทางด้านการพยาบาลนะ อันนี้เราจะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าใช้งานเลยก็ได้ หรือจะเข้าใช้งานผ่านลิงก์เลยก็ได้นะ ลิงก์นี้เลยนะนี่ แล้วก็คลิกลิงก์ไปเลยค่ะ จากนั้นก็รอนะ อินเทอร์เน็ตเขาก็จะโหลดหน้าฐานข้อมูลขึ้นมานี่ เราก็จะเจอกับหน้าฐานข้อมูลแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราจะยังใช้งานไม่ได้นะ ก็ให้เราเลือก Sign in กันก่อน ไปที่ Sign in นะคะ จากนั้นก็เลือก Sign in Open Athens ได้เลย นี่สำหรับใครนะคะที่ใช้อินเทอร์เน็ตส่วนตัวอินเทอร์เน็ตภายนอกเนี่ยจะต้อง พิมพ์ชื่อมหาวิทยาลัยแล้วก็หาชื่อมหาวิทยาลัยของเรากันก่อนนะ ส่วนใครนะคะที่ใช้อินเทอร์เน็ตมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ไม่ต้องแบบมันจะไม่มีขั้นตอนใส่ชื่อมหาลัยแบบนี้นะ มันก็จะมาหน้าต่างนี้เลยนะคะ ให้เราเลือกอันแรกนะ Login ด้วย เอ็น เอ็ม ยู Google Account ก็คือ email at เอ็น เอ็ม ยู ของเรานั่นเอง อย่าลืม Login mail at เอ็น เอ็ม ยู ไว้ใน Google ก่อนด้วยนะทุกคน จากนั้นก็ให้เราเลือกอีเมลตัวเองแบบนี้เลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลับมาที่หน้าใช้งานฐานข้อมูลนั่นเอง จะสังเกตเห็นนะคะว่าข้างบนเนี่ยมีชื่อมหาวิทยาลัยเราแล้ว นั่นก็คือแปลว่าตอนนี้นะคะเราสามารถใช้งานฐานข้อมูลได้แล้วนั่นเอง เห็นไหมง่ายมากๆเลยนะคะ Login Open Athens นะ อันนี้เราก็ลองไปดูหนังสือ eBook ของเขากันนะคะ เป็นจุดเด่นๆของฐานเขาเลยนะ ก็คือมีหนังสือ eBook เยอะมาก ใช้งานง่าย เลือกอ่านได้จากสารบัญนะคะ แล้วก็เนื้อเนื้อหาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อแบบนี้ เราสามารถกดเปิดอ่านได้ทีละส่วนเลย แล้วเขาก็ยัง Download PDF ได้ด้วยนะ มีบรรณานุกรมให้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองใช้กันดูนะคะ Access APN ถึง สามสิบเอ็ด มีนานี้เท่านั้นนะ